<laughs> เมื่อกี้มีคนโทรมานะฮะ ต้องขอประทานโทษด้วย มีมีคนโทรมาโจ๊ดอ่าได้ได้ไม้มาครับ เราค้าเป็นแบบอย่างนี้ไปก่อนเลยดีกว่านะครับทำประตูก่อนสองบานนะครับ กิ๊กกิ๊กก๊อกกระลงกงนะฮะ ปึ๊บ ก็เจออ่าโอเค นะครับ ก็ได้เรื่องอยู่ แต่ สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ คือไม้นะครับ ไม้เนี่ยสำคัญมากนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีที่ขุด ไม่มีที่ขุดดินนะ เราทำนี่ก่อนดีกว่าทำสวนไปด้วยนะครับ ที่ว่าแบบเอ้ยพอเราได้ผลผลิตปุ๊บก็ทีเดียวเลยนะครับ เราก็จะได้บ้านที่สวยงามอลังการแล้วมีอยู่สี่อันเนี่ยนะโอ้คิดได้ไงเนี่ย ออกมาหาแป๊บนึง <laughs> นะครับทุบทุบทุบ อืม มีมีอะไรไหมโจ๊ด ไม่มีเลยฮะ ไม่มัน โอ้ จะบอกว่าทำเลในแผนที่นี่ก็ดูดีนะครับ กด เอ็ม แป๊บหนึ่ง ฮะ เฮ้ย โอ้โห มีพระจันทร์เสี้ยวด้วย สุดยอดเลยโจ๊ดนะครับ เดี๋ยวเอาไว้แบบ ช่วงที่พัฒนาการแล้วของเรานะฮะ ค่อยไปนะฮะ แบบมีของกินมีอะไรพร้อมนะครับ จะได้ไปรวดเดียวทีเดียวเลย อะไรเงี้ย นะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอัพคลิปนะครับ เพราะว่า เออ ก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรเหมือนกัน <laughs> ก็เลยแบบ เฮ้ย เห็น Minecraft เห็น Minecraft แล้วก็แบบ เฮ้ย ถ่ายจริงๆจังๆดีกว่าเว้ย สัก สักเวอร์ชันหนึ่งก็ยังดี เออ เล่นแบบบรรลุอะไรเงี้ย นะครับ ไม่แน่ก็จะเปิดเป็นเซิร์ฟไปด้วยนะครับ ให้คน เซิร์ฟฮามาชินะฮะ ให้เพื่อนเข้ามาเล่นเฉยๆ ไม่ก็ถ่ายคนเดียวอะ จะบอกว่าหลายคนกับคนเดียวเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็คือหลายคนเนี่ยได้ได้เปรียบนะฮะ ได้เปรียบเรื่องไอ้นี่อะไรวะ เรื่องการหาของนะครับ จะหาได้ไวกว่านะครับ เช่นแบบ เอ้ย เนี่ย แยกกัน คนนู้นตัดไม้ คนนี้ คนนี้ขุด ขุดอะไรวะ ขุดดิน เออ คนนี้ทำสวน คนนี้ทำอะไรนะครับ ก็จะไวกว่านะฮะ นะ กินไปก่อนนะ ตัดไม้ครับ เราใช้ขวานไม้หมดนะครับ ใช้ให้หมดก่อนนะครับ แล้วค่อยไปคราฟนะฮะ จะได้ไม่เปลือง อืม อืม อย่างที่ผมวางแผนไว้นะฮะ ก็ เอาใหม่ใหม่ใหม่ ขอทวนนิดนึงนะครับ ก็คือหนึ่งเราจะ สร้างบ้านนะครับ หาที่อยู่อาศัยให้เพียบพร้อม สองนะครับ หาสัตว์ สัตว์ที่ขังไว้เมื่อกี้ <laughs> ที่ขังไว้พักมือเนี่ย ขังไว้ในหลุม เอ้ย หมู ลืมไปหมูมันกินแครอทเนี่ยมา ก็น่าจะฆ่าทิ้งไปเลยนะครับ แล้วมันไม่มีแครอทอะจอร์จ มัน มันเปลี่ยนเวอร์ชันแล้ว เขาเปลี่ยนเอ่อวิธีการเรียบวิธีการหมดแล้วนะครับ จากที่ว่าหมูเนี่ยกินกินเลยนะ กินข้าวนะครับ กลายเป็นกินไอ้นี่แทน กินอะไรวะ กินแครอทแทนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะฮะ จะบอกว่าเรื่องจริงหมูชอบแครอทแครอทหรือเปล่า เรื่องจริงน้ำก็แดกทุกอย่างครับ <laughs> ไม่ต้องคิดมากนะฮะ เอาไปเอาไปโอเค นะครับ อืมสิ่งแรกที่ต้องทำคือการเผาไฟนะครับ วิธีง่ายนะคือเอาเนี่ยฮะ เอาไม้ธรรมดาที่คราฟแล้วนะฮะกับที่ยังไม่คราฟเนี่ยมาใส่ อ่า ก็จะได้เป็นฐานไม้นั่นเองนะฮะ แต่ว่าถามว่าคุ้มไหมก็ไม่น่าคุ้มเหมือนกันนะ แบบมันจะเสียดายไหมแต่ไม่แน่เราก็จะสร้างบ้านด้วยหินอย่างเดียวนะครับ หินดีเอาไม่ใช่ หมูหมูระเบิด นะครับ เราเดิน เดินดูนิดนึงนะครับ โอ้โหเชื่อมเป็นที่สวยงามเหลือเกินนะครับ ขอบอกตรงนะครับว่าไม่ได้โหลดแมปมาจากที่ไหนนะครับ เพิ่งสร้างมาสดๆเมื่อกี้แล้วก็ได้มานะครับ ได้มาเป็นบรรยากาศนี้เลย ผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยทำไมแม่งทำไมพวกนี้มันถึงลอยได้นะครับ ผมก็ยังสงสัยอยู่นะครับ เออ เฮ้ยเฮ้ยแมงมุมแมงมุมในเสียงจากข้างหลังคันหลังแป๊บนึงเกาแป๊บ อย่าเพิ่งมาจูดอื้อ เอื้อเอาไม่ตาย ตัดต้นไม้เลยครับ <laughs> ไหนๆก็มาบนยอดแล้วนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะแนะนำให้ตัดจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ เนื่องจากว่าอุบัติเหตุจะน้อยกว่านะฮะ เออตายแล้ว นะกลับบ้านกลับบ้าน อืม บางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ ว่าเอ้ยผมไปทำคอมใหม่แล้วทำไมไม่ปรับภาพให้สวยหรืออะไร ที่ผมไม่ทำนะครับ ไม่ได้เพราะอะไร ไม่ได้แบบเฮ้ยกลัวว่ากระตุกหรืออะไรนะฮะ กลัวแบบ กลัวว่าแบบไอ้นี่อะไรนะ คือยังไงอะภาพมันจะไม่ มันจะมองไม่ค่อยเห็นแบบกว้างไกลไกลโพ้นอะไรอย่างนี้เท่าไหร่เนี่ย เรามาทำนี่ก่อนดีกว่าทำคบเพลิงอะ คบเพลิงนะฮะ ก็ปักในบ้านหนึ่งอัน สองอัน เออแค่นี้พอนะครับ แล้วก็ข้างข้างนอกก็ปักปักประมาณนี้นะฮะนะให้แบบรอบๆเนี่ยสว่างนะครับ จะได้ไม่มีอะไรเกิด อ่ะ โอเคก็ประมาณประมาณนี้นะฮะ อุ้ยเสียงอะไรวะ <laughs> หลอน นะครับอ่ารอบๆบ้านจะได้ไม่มีอะไรเกิดไงจอร์จ นะครับแอปเปิลกินแป๊บ อืมเต็ม อ่าอิ่ม นะครับย่างหมูย่างหมู ย่างหมูใช้สัก สองสามอันมั่ง นะครับแล้วตรงนี้เนี่ยเราก็ขุดลงไปเลยนะครับ ขุดไปเป็นแบบบันไดเลยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้เออขุดเป็นบันไดไปเลย นะครับ ขุดไปเพื่อที่ว่าจะเก็บหินไปด้วยนะครับ เอาหินมาคราฟของอะไรอย่างนี้ จริงๆแล้วเนี่ยไม่มี X-ray นะครับ ก็สามารถหาแร่ได้โดยการกด เอฟ สาม นะฮะ แล้วก็นี่ครับ นั่งหาเอาว่า ว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันไหนคือ อ่า ดูยังไงอะไรยังไง เพราะว่าผมก็ ไม่ค่อยได้ใช้อันนี้เท่าไหร่นะครับ คือใช้ประสบการณ์ล้วนๆนะครับ จากที่เล่นมาแบบปกติธรรมดา นะครับ ก็คือแบบยังไงนะ ผมคือตอนนั้นน่ะ เป็นช่วงแรกเออ ที่ว่าไม่ไม่มีเซิร์ฟ ไม่มีอะไรให้เล่นนะครับ ผมก็ เอ้ย เล่นคนเดียวอะไรเงี้ย ก็ดูเบื่อๆ ผมก็เลยบ่น บ่นว่า เฮ้ย แม่ง มึงไม่มีแบบแลนหรือออนไลน์เลยเหรอวะ ก็ ไปไปมาๆก็มีแลนนะครับ สร้างเซิร์ฟขึ้นมาเองก็ได้ หรือว่าจะเป็นเซิร์ฟโคโลใหญ่นะครับ ให้เราไปเล่นกัน เออเลยแล้ว แล้วก็ขุดมั่ว <laughs> แล้วก็ขุดมั่วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอาดินแทนแล้วกันนะ จะได้ไม่เปลือง เออ โอเค อืม ไฟปักนี้นะ โอ้ เยี่ยมจอร์จ แล้ว แล้วไอ้ที่ขุดไม้นี่มาทำไมอะจอร์จ ใช้ไปเลยฮะ ใช้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าเอาไปโยนทิ้งนะครับ บางทีนี่ของสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้นะครับ แง่โอ้โห ความคิด โคตรเลย ถ้าคนดูคนดูคงจะบ่น บ่นผมนะว่า เอ้ย หล่อไปหรือเปล่าวะคำพูด โอเคครับ เราก็ขุดลงมาเรื่อยๆ ปึ๊บ จะเช้ายัง เอ้ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ไอ้สัส โอ้โห กูเซอร์ไพรส์เลย เซอร์ไพรส์ เอ้ย อีปวกเนี่ย มาจากไหนวะเนี่ย ต้องมีอีกแน่นอน จังหวะนี้ จังหวะนี้นั่นไง ไก่ระเบิด มาจากไหนวะ งงอยู่นะครับ ไม่รู้มันมาได้ไง ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห หลอนเลย <laughs> นี่หลอนกับมันเลยฮะ โอเค เอ้า เริ่มมวยแล้วนะครับ แล้วทำเป็นอย่างเงี้ย ก็มีช่องโหว่ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าแบบ เออ จะได้แบบมาขุด เฮ้ย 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 โอ้โห เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์กูว่าเยอะเลย อืม จะไปไหนมาแล้วเนี่ย หมดแล้วมั้ง นะครับ ก็ปัก ปักไว้ตรงนี้ เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมึงขยายพันธุ์วะเนี่ย ฮะ เสียงมาจากไหนวะเนี่ย เดี๋ยว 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 หลอน หลอน ขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับ ขึ้นมาเนี่ยก็เอานี่ปิดด้วยนะครับ เอาดินปิด ไม่ได้เลย กลัวฮะ กลัวจัด หลอน โอ้โห แมงมุมอยู่ข้างนอก อ่ะ ทำสวนก่อนดีกว่านะครับ สวนสวนเอาเป็นยังไงดี สวนข้าวอะไรอย่างนี้ อ่า ปึ๊บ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  นะ กดแบบรัวๆเลย spacebar เฮ้ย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 เสียงมา นั่นไง โอ้ได้ใหญ่ ได้ได้ใหญ่มาหนึ่งอันนะจูด หลบแป๊บ มามามึงกู Splinter Cell โอ้โห ไม่จะ Splinter Cell ฮะแม่งเยอะยังวะเฮ้ยมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมึงโดนทุกดอกเลยไอ้เหี้ยใจเย็นกูจะตายแล้วโอ้โหวิ่งวิ่ง อือหือจังหวะนี้ จังหวะนี้ฮะ ตายแน่นอนนะ เอ้ยโอ้ยเฉียดตายครับ โอ้ย เฮ้ยลืมไปไก่แม่งแดกแน่นอน เดี๋ยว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  เรายัดผลไม้เข้าปากก่อนนะ อ่าอิ่ม นะครับแล้วก็ เนี่ยอืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามาเหรอมาเหรอมองมองหน้ามีเหลืองเหรอ มาดิมาดิไก่ลงมา โอ้ไก่โอ้โหโอ้โหไม่ได้ไก่ไก่ไก่ข้างหน้าแล้วสีเขียว ไก่เหรอไก่เหรอไก่เหรอ เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาไอ้สามทีไม่ตายสี่ทีหลับน็อกแน่นอนนะจังหวะนี้มาแล้วมาแล้ว ไก่ไก่เร็วเร็วเร็วมองสิวะมึงมองสิวะตามมาเออ ตามมาพระเจ้าจูด เอางั้นแมปนี้ที่ผมเล่นมานะครับผมถือว่าโชคดีมากเลยแบบเนี้ย ครับเฮ้ยไก่ไก่ไก่เฮี้ยมึงเห็นซอมบี้ข้างหน้าไหมเนี่ยไอ้สัสเดินตามมา Come on ไก่ Come on Sky ตามมาโจ๊ด ตามมาโจ๊ดเดินตามมาเดินตามมา เดินตามมาสิวะ มาเร็วๆวะ เห็นไหมเนี่ยแม่งใครอยู่ข้างหลังเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มาเร็วๆดิมาเร็วๆเออมาเร็วๆ มาเร็ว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  มานี่มานี่เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา เข้ามาไออีกตัวนึงอะ อ่ะโง่ <laughs> โง่ฮะเข้ามาไม่ได้ฮะจังหวะนี้ขุดให้ไก่เข้าไปอยู่แป๊บหนึ่ง นะครับต้องทำที่ให้ไก่อยู่ด้วยเอ้า ตายละเออให้ตายโรบิน นะครับ โอเคเราขุดฝั่งนี้ให้ขุดมาฝั่งนี้ ให้ไก่อยู่ข้างในไปก่อนนะจ๊ะ <coughs> ขังไก่ไว้ข้างในก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะยังไงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับเฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วมานี่มานี่มานี่ ฟุ๊บอืมเสร็จกูแล้วมึง อืม ทำประตูแป๊บนึงฮะ ทำประตูไว้เออเวลาไก่มันไอ้นี่ พอละไก่อยู่ครบไม่ครบเราจะได้ดูได้นะ เนี่ยพอจะเข้ามาไม่ต้องเสียเวลาเฮ้ยมาถือนู่นให้มันดูถือนี่มันดูเนี่ย ก็เลยขยายที่แป๊บนึงครับ ที่ว่ายังไม่ทำข้างนอกเพราะว่าอะไร <laughs> เพราะมันมืดนะครับผมยัง ไม่อยากออกไปเสี่ยงชีวิตณตอนนี้นะครับ เมื่อกี้ก็เจอเกตันเอ้ยสเกเลตัน <laughs> นะครับก็เกือบน็อกเหมือนกัน เฮ้ยมานี่มานี่หัวติด เดี๋ยวหัวไปโผล่ประตูเป็นแฟชั่นนะน้องไม่ดี อยู่ไหนเนี่ยมายืนขู่อยู่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ลอกสังหรณ์เนอะลอกลอกสังหารเนอะ ปึ๊บปิด เฮ้ยกินแอปเปิลไปอ่าโอเคฮะ ก็เลยครับเรามานั่งทำสวนต่อนะครับแต่ก่อนจะทำสวนนี่มาจากไหนเยอะแยะนี่ขนาดปรับเป็นระดับง่ายเนี่ยโอ้โหมาจากไหนเนี่ย อืม เพราะว่าผมยังปักแถวบ้านยังไม่พอนะครับสงสัยต้องปักให้เยอะกว่านี้ อืมโอเคเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมใช้ได้อืมจอดใช้ได้เลย นะครับขอเว้นเป็นสองสองหนึ่งหนึ่งสองสองไปดีกว่านะฮะไม่ได้ใบหวยนะเด้อ นะ สองสอง สองสองเออพอดีนะครับ ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวพอเราปลูกแล้วอย่างเงี้ยปลูกข้าวนะครับเดี๋ยวข้าวมันจะเด้งออกมา มันเด้งออกมาไม่ได้เพราะอะไรนะครับเพราะมันไม่มีน้ำนะฮะ รู้สึกว่ามี <laughs> มีตัวอะไรมาร้องตายข้างหลังเรานะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่ามีอะไร นะครับตอนนี้เอาดินไปก่อน เอาดินไปทำนา นะครับจะได้มีข้าวกินนะครับ โอเคครับก็ เอา <coughs> อย่างนี้ไม่ไม่เอาใหญ่มากดีกว่านะครับเอาแบบพอประมาณ นะครับ สำหรับที่ว่าเอออยู่ได้อะไรได้นะครับ ปิดตรงนี้บ้าง ตรงนี้มีน้ำอ่า เฮ้ยไก่ยังเอามาไม่หมดเลยนี่หว่าเดี๋ยวไปเอาไก่มาก่อนเลย ปุ๊บอืมเอ้ยก่อน